ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางสิงคโปร์นะครับเมื่อวานสิงคโปร์หลุดนะครับเมื่อวานเสียดายจริงๆเมื่อวานมองแล้วน่าจะเอา น่าจะเอาห้ากับหนึ่งครับเสียดายมาเด้งห้าหนึ่งเลย ยังไงก็ลองฟังการวิเคราะห์วันนี้ต่อแล้วกันนะครับ สิงคโปร์วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ สิงคโปร์เปิด สามสี่แปด ลบหกเก้านะครับ หกเก้าในสัญญาณเบิ้ลตองเลยเนี่ย <laughs> สิงคโปร์ สิงคโปร์เด่นหกครับ ศูนย์หก หนึ่งหก สองหก สามหก เจ็ดหก แล้วก็สองเจ็ดแถมครับ ร้อยใส่สองครับ ร้อยไม่ก็ไม่สองก็เจ็ดผมว่านะน่าจะยังคงเดิมอยู่ร้อยสองกับเจ็ดเนี่ยผมว่า ความเป็นไปได้ครับร้อยสองกับเจ็ด ยังไงก็ลองพิจารณาดูครับสำหรับคนชอบเล่นเนาะถ้าไม่ชอบเล่นไม่ต้องเล่นครับเข้ามาดูเข้ามาดูเข้ามาชมได้แต่ถ้าไม่ชอบเอ้ยไม่ใช่แนว ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเล่นเนาะ ประมาณนี้ครับสำหรับสิงคโปร์สิงคโปร์ออกผล สี่โมงยี่สิบสามนาทีโดยประมาณครับสี่โมงเย็นนะไม่ใช่สี่โมงเช้า เป็นหุ้นที่ ออกก่อน หุ้นไทยครับ <laughs> ออกก่อนออกก่อนหุ้นไทยเล็กน้อยถึงปานกลางครับประมาณนี้ครับสำหรับสิงคโปร์เนาะถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมครับกรุณากดติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็ถ้ามีโฆษณาในแต่ละคลิปนะครับรบกวนอย่ากดข้ามเนาะขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ